สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีนะครับเนาะในวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับ คือหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ยนะเพื่อนๆพี่นะครับ ไม่ได้มีแค่รูปหล่อนะครับ เพื่อนๆพี่นะครับ มีพระพิมพ์อื่นแบบอื่นด้วยนะครับ ก็ ถ้าเรานะครับถ้าคนไม่รู้นะครับเนาะคิดแต่ว่าหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนก็จะคิดแค่รูปหล่อกระจอบนะครับแต่จริงๆนะครับเนาะนะครับ มีพิมพ์อื่นด้วยนะครับที่อยู่ในกุนะครับ เป็นนะครับสมเด็จคะแนนนะครับของหลวงพ่อเงินท่านนะครับเนาะเนี่ย นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเนาะ ประวัติหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ย2456นะครับเพื่อนพี่ก็ดูเนื้อหานะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับเนาะอ่ะ เพื่อนพี่หลายคนก็ฉุกคิดละอ่ะ2456นะครับดูเนื้อหาเห็นไหมครับเนื้อหาเขาเก่าไงครับนะ บางคนที่ฟังผมอยู่ก็ต้องฟังต่อนะครับเพราะอะไรนะครับเนื้อหาเขาไปได้นะครับที่ผมพยายามจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วมันมีหนังสือลงนะครับค่อยๆไปนะครับนะ นี่นะครับ2456เห็นไหมครับเนื้อหาเขาไปได้นะครับนะ คนที่ฟังมันก็อินนะครับก็นั่งฟังเพื่อที่จะดูข้อมูลต่อไปนะครับอ่ะสมมุตินะครับนะมันเป็นเบื้องต้นหลักการเบื้องต้นง่ายๆของพระเครื่องนะคุณพี่นะ สมมุตินะผมพูดว่าองค์เนี้ย หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน2456นะครับ ผมว่าเพื่อนๆพี่หลายๆคนก็คงจะปิด คลิปนี้นะครับเนาะ เพราะเนื้อหาเขาไปไม่ได้ครับนะครับถูกไหมครับเนี่ย2456ไปได้ไหมล่ะครับ ถูกไหมครับ แต่อันนี้องค์นี้นะครับดูเนื้อหาก่อนนะคุณพี่นะเห็นไหมครับ2456เขาไปได้ครับเนาะเราก็เหมือน เราสนใจนะครับเพราะเนื้อหาเขาน่าสนใจนะครับเนาะเหมือนเนื้อหาเขาน่าสนใจนะครับ แล้วดูนะครับคุณพี่นะครับดู จะดูรูปหรือว่าดูประวัติก่อนเอาประวัติก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็คือนะครับรุ่นนี้นะครับเนาะหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเล่นหาสากลนะครับเนาะ ประวัติก็คือนะครับพระครูล้อมนะครับเนาะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยเขนเมื่อประมาณปี2456นะครับเนาะท่านสร้างวัดนะครับท่านไปขอ ให้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานช่วยนะครับสร้างวัดนะครับเนาะ แล้วหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็มาสร้างรุ่นนี้เมื่อปี2456นะครับ อยู่ช่วยสร้างที่วัดห้วยเขน5 ปีนะ เพื่อนพี่นะครับเนาะ แล้วก็มีสร้างพระนะครับเพื่อหาปัจจัยมาสร้างวัดเนี่ยนะครับมีรูปหล่อจอบเหรียญหล่อนะครับภาพถ่ายนะครับแล้วก็ พระเนื้อดินพิมพ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนแบบ เปิดให้เช่าบูชาไปเรื่อยๆอันนี้คือประวัตินะครับเปิดให้เช่าบูชาไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ที่บูชาไม่หมดที่บูชาที่ ปล่อยให้เช่าบูชาไปอ่ะที่ยังไม่หมดนะครับก็ท่านก็จะเก็บใส่กุไว้นะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับจากหลักฐานนะครับจากการขอนะครับเขตวิสุงคามสีราม เขตวิสุงคามสีมานะครับของวัดนะครับมีการขออนุญาตนะครับประมาณปี2460 2461นะครับเนาะมันก็ตรงกับยุคหลวงพ่อเงินพอดีนะครับ แล้วมันก็ตรงกับประวัติที่ท่านมาช่วยสร้างวัดพอดีนะครับ5ปีนะครับเพราะท่านมาตั้งแต่ปี2456นะครับ อันนี้คือประวัติพระนะประวัติของพระรุ่นนี้นะครับ ก็ ดูเสร็จประวัติเสร็จอะไรเสร็จก็มาดูนะครับที่ลงหนังสือนะครับเนาะ นะครับก็คลิปนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เล่นพาณิชย์นะคุณผู้ชมนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะพาณิชย์ก็คือเขา อะไรขายได้ครับก็ต้องหาอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้เหมาะสำหรับคนสะสมนะครับที่ อยากได้ของดีไปใช้พุทธคุณกันนะครับนะนี่นะครับ อันนี้คือหนังสือเก่านะครับดูพิมพ์นะครับ นี่นะครับ เป็นนี่สมเด็จคะแนนหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อดินนะครับเนาะเนี่ย นำไปบรรจุที่ฐานพระประธานที่วัดห้วยเขนนะครับนะ อันนี้คือหนังสือเก่านะครับดูกระดาษนะครับคุณพี่นะเนาะ ดูกระดาษท่านนะครับแล้วก็นี่นะครับมีหลายพิมพ์นะคุณพี่นะเนาะ มีหลายพิมพ์นะครับ นี่นะครับ ก็มีนะครับเนาะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนาะสมเด็จข้างอุนะครับเนาะอันนี้ครับขุนแผนซุ้มกอนะครับเนาะ ทุ่งเศรษฐีเห็นไหมครับเนี่ยคะแนนนะครับเนื้อดินผสมผงนะครับเนาะนี่นะ แล้วก็มีเห็นไหมครับเนี่ย ดูกระดาษแล้วกันนะขาวดำจนเป็นเหลืองหมดแล้วนะครับเนาะมีลงหนังสือเก่านะครับเนาะพระสมเด็จคะแนนหลวงพ่อเงินแตกกุนะครับเนาะอย่างที่บอกไปนะครับเนาะ เหมือนเราเหมือนเพื่อนพี่อ่ะถ้าเลือกพระนะครับ พระที่เขาสร้างทั้งหมดนะรูปหล่อจอบเหรียญหล่อนะภาพถ่ายพระเนื้อดินเพื่อนพี่จะเลือกอะไรล่ะ ก็ต้องเลือกรูปหล่อถูกไหมครับนะครับแล้วทำให้กุแตกเนี่ยนะครับพระเนื้อดินเนี่ยพวกนี้นะครับมีเยอะนะครับมีเยอะกว่ารูปหล่อเยอะแยะมากมายนะครับเพราะคน ไม่ค่อยสนใจครับก็เลยมาใส่กุนะครับก็เลยมาอยู่ในกุ เยอะนะครับเนาะแต่กุเยอะนะครับเนาะแต่คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับเนาะ คนก็จะไปพูดถึงกับรูปหล่อมากกว่าก็อย่างว่านะครับมันมีราคาเนาะคุณพี่นะเนาะมีราคาแล้วก็ ความคงทนความสวยงามได้แหละนะครับนะครับ ก็นะครับผมว่าการสร้างพระท่านนะครับเราเห็นมีหลายแบบนะครับรูปหล่อจอบเหรียญหล่ออะไรเงี้ยนะครับปาเนอร์ดินผมว่าท่านเจตนาจะให้แบบได้ใช้กันทุกคนนะครับเนาะเพราะมีเนื้อดินด้วยนะครับคือเนื้อดินผมว่าไม่น่าแพงนะครับ ในยุคนั้นนะครับภาพลงภาพถ่ายนะครับเห็นไหมครับคะแนนนะครับหลวงพ่อเงินแตกกุนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับดูหนังสือแล้วกันนะครับแล้วดูพิมพ์ ไม่ค่อยชัดนะครับมันหนังสือเก่ามันขาวดำด้วยนะมันนี่นะดูพิมพ์คร่าวๆแล้วกันนะ นี่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมี อะไรนะปกโพนะครับปกโพนะครับประมาณนี้นะครับนะจะมีกรอบข้างนะครับมีขอบข้างนะครับนี่เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ มาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ อึ๊บอึ๊บปุ๋ย นี่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ดูเนื้อหานะครับเนาะเลี่ยมเก่าคลาสสิกดีครับนะครับองค์นี้นะครับเนาะ เพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับไขดินนะครับเนาะ เขามีธรรมชาตินะครับเนาะมันจะไม่แบบ เลี่ยมๆแบบแก๊กๆนะครับเนาะ แบบเอี่ยมๆนะครับเนาะไขดินไขโลหะนะครับไขดินไขโลหะเขามีนะครับเนาะ เขามีความเก่านะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยดูตามพื้นผิวนะครับเห็นไหมครับ กระจกของมัวหน่อยนะเพื่อนๆพี่นะครับต้องขอโทษทีต้องขอโทษทีนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับเนาะนะครับ ความคมชัดก็คือความประณีตของการสร้างพระในการแกะบล็อกแล้วกันนะพี่นะความคมชัดเป็นพื้นฐานของ พระแท้นะครับนะครับง่ายๆนะครับเนาะ ถ้าเราดูไม่รู้ว่าพระรุ่นนั้นคืออะไรหลวงพ่ออะไรนะครับความคมชัดมันช่วยได้นะครับมันช่วยได้นะครับนะ คือถอดพิมพ์มันจะเบลอนะครับเพื่อนๆนะมันจะ ไม่มีมิตินะครับเนาะง่ายๆนะครับเนาะอันนี้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับ เพราะพระถอดพิมพ์ที่แท้มันก็มีนะครับมันก็มีนะครับอันเนี้ยนะครับรอยนิ้วมือมันก็เนาะ ก็ชาวบ้านสร้างกันนะเพื่อนๆนะครับเนาะมันก็มีกดพิมพ์นะครับเนาะเห็นไหมครับมีบล็อกเนี่ย กดตึกตึกตึกเพื่ออะไรเพื่อให้ด้านหน้าติดชัดไงครับนะครับมันก็ธรรมดาของการสร้างพระนะครับมันเป็น วิธีการผลิตนะเพื่อนๆนะมันเป็นวิธีการผลิตนะครับเนาะ นะครับเห็นไหมครับ ดูวรรณะของเนื้อดินนะครับเห็นไหมครับ กระดำกระด่างนะครับแล้วก็มีไขนะครับต่างๆนะครับความแห้งของเนื้อหานะครับเห็นไหมครับอันนี้อยากให้ดูนะครับความคมชัดนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ กรรมวิธีการสร้างนะครับ ก็เลี่ยมเก่าคลาสสิกดีครับนะครับคลาสสิกดีนะครับองค์นี้นะครับก็ขอคุยกับเพื่อนๆพี่สักนิดนึงนะครับ ก็เมื่อกี้ผมแวบไปทางแบบ เซียนพระสายพาณิชย์นะครับเนาะสำหรับที่แบบว่า เล่นพระเก็งกำไรเล่นพระซื้อขายนะก็ประมาณนั้นนะครับก็เมื่อประมาณหลายปีก่อนนะเพื่อนๆนะมีเซียนพระสายพาณิชย์นะครับเขาถามผมนะครับเนาะ เขาถามผมนั่นแหละนะครับคนเรามุมมองมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะเขาถามผมคำนึงว่านะครับเนาะ น่าจะหลักเกือบ10 ปีแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ตั้งแต่พวกพระคำข้าวคำหมากของหลวงพ่อฤาษีเลี้ยงดำยังเล่นกัน50 100อ่ะนะครับ <laughs> นะครับนะ ยังอยู่50 บาท100อ่ะมันก็นานหลายปีนะนานหลายปีแล้วนะครับเขาก็ถามผมว่านะครับเนาะ จะเก็บผ้าอะไรดีที่ จะแพงแล้วมีกำไรนะครับเนาะ ก็ผมก็บอกว่าคือในตอนนั้นนะครับเนาะกระแสเขามาแล้วนะครับแล้วก็พวกกันก็บอกให้เก็บนะครับเพราะ เขาเล่นหากันนะครับ ก็เขาให้ผมหาให้เขานั่นแหละนะครับเนาะคำข้าวคำหมากสมัยก่อน50 100จนมา150นะครับค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็บอกว่า พี่เก็บคำข้าวคำหมากสินะครับ แม่งหาว่าผมแบบ กระจอกอะนะครับเก็บพระราคาถูกนะครับ มันบอกยังคือเขาบอกว่าอย่างเขาต้องสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะหลวงพ่อเงินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องเป็นแพงอะนะเป็นแสนเป็นล้านในความหมายครับในความหมายเขานะครับนะ มุมมองคนไม่เหมือนกันนะวันนี้นะ คำข้าวคำหมากตอนนั้นนะครับ50 บาท100นะครับ ช่วงโควิดใหม่ๆนะครับ 4-5 พันขายเร็วๆนะเพื่อนๆพี่นะครับกี่เท่า นะครับ50 บาท ขึ้นมา 5,000 นะครับ10 เท่าก็500นะครับเนาะ100 เท่านะเพื่อนๆพี่100 เท่านะครับขึ้นมา100 เท่านะครับคิดกลมๆนะครับนะครับถูกไหมครับ มุมมองคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเขามองจุดใหญ่นะครับเนาะพระสมเด็จผมถามจริงๆนะครับเนาะ มือใหญ่ยังหน้าพระไม่เหมือนกันเลยนะครับคุณเก็บล้านหนึ่งนะครับคุณเก็บล้านหนึ่งคนนี้บอกแท้คนนั้นบอกเก๊แต่คำข้าวคำหมากอะแม่งแท้ร้อยตาพระแม่งจบได้ถูกไหมครับ นะครับ50 100คุณลงทุน50 100คุณเช่าเป็นเงิน100คุณเช่าเป็นเงินล้านหนึ่งนะครับขึ้นเป็น100 เท่าก็100 ล้านนะลูกพี่ ถูกไหมครับคุณเก็บสมเด็จองค์หนึ่งนะครับอันนี้แท้อันนี้เก๊อันนี้แท้อันนี้เก๊ขึ้นถึง100 ล้านไหมล่ะ เต็มที่ให้ตายก็ 1.5 ล้าน มือธรรมดาขายนะครับแม่งโคตรเก่งแล้วนะครับผมพูดถูกไหมครับ นะครับแม่งว่าผมกระจอกนะครับพี่นะครับ พอผมแนะนำอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ได้อยู่บนความฝันเลยพี่ผมอยู่บนโลกความจริงนะครับ พระมันกำลังขึ้นนะครับ จาก50 100ขึ้นไป 5,000 ตอนนั้น 4-5 พันช่วงโควิดใหม่ๆนะครับเพราะ พระท่านมีพุทธคุณที่หลวงพ่อหลวงศรีดึงดำเขาบอกว่านะครับเนาะคือเขาเชื่อกันละกันนะครับเขาเชื่อว่า ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะครับเนาะแล้วป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้นะครับมันก็ต้องป้องกันเชื้อโรคได้อันนี้เขาเชื่ออย่างนี้นะช่วงนั้นที่ราคาขึ้นมานะครับ 4-5 พันนี่เร็วๆเลยนะครับเนาะช่วงนั้นนะครับข้าวคำหมากนะครับเนาะ ถูกไหมครับ ก็คือป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้หรือป้องกันโรคอะไรพวกนี้มันชิวๆอยู่แล้วครับช่วงนั้นราคาขึ้นมามากเลยนะครับเนาะถูกไหมครับ ขึ้นมา100 เท่าคุณลงทุนสมเด็จองค์หนึ่งล้านหนึ่งคุณลงทุนคำข้าวคำหมากล้านหนึ่งนะครับขึ้นไป100 เท่าคุณก็ได้100 ล้าน สมเด็จองค์หนึ่งนะครับอันนั้นไปสวดเก๊อันนี้ว่าแท้ ขายได้ล้านกว่าล้านสองล้านสามนี่ก็บุญหัวแล้วถูกไหมครับมุมมองคนเราไม่เหมือนกันนะครับเนาะถูกไหมครับ เล่นพระมันก็แค่นี้เองนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของคนนะครับ เล่มพระกำไรน้อยแต่คุณเก็บเยอะแต่มันจบแต่พระมันจบได้มันก็มีกำไรนะพี่นะ บางคนต้องแบบโอ้ยจะเล่นเงินก็ต้องแบบต้องเป็นพระหลักพระอะไรนะครับ มันผมว่ามันไม่เสมอไปนะครับเนาะ อันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับเล็กๆน้อยๆจากมุมมอง คนเล่นพระคนสะสมพระมือเล็กๆแล้วกันนะครับผมไม่ได้แข่งอะไรกับใครนะครับเนาะ ก็พูดแนะนำกันไปนะครับเนาะ ที่พอแนะนำได้นะครับนะก็ อย่ามองผมเป็นศัตรูนะครับผมไม่ได้เน้นค้าขายพระนะครับนะผมสะสมนะครับผมมีงานประจำนะครับ ผมคือไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดอะไรแบบหาเงินกับพระนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็มีแล้วก็แบ่งปันกันไปไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้จำเป็นว่าต้องขายทุกวันต้องมีเงินทุกวันนะครับต้องมีจ่ายค่าเช่าที่นะครับค่าลูกน้องค่าแอร์ค่าสถานที่ไม่ คือผมไม่ใช่นะครับนะเพราะผมมีงานประจำผม เปิดบริษัทนะครับเนาะก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเนาะผมเปิดบริษัทรับทำบัญชีนะครับถ้าใครอยากทำบัญชีปิดงบการเงินก็ทักมาได้นะครับเนาะ ก็พูดคุยกันนะครับราคาตกลงกันได้นะครับผม ก็ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมแล้วก็นะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ